โครงการก่อสร้างอาคารกว่า 1,150 แห่งหยุดชะงัก ไม่มีการก่อสร้างต่อ อาคารอยู่ในสภาพร้าง บางจุดเครื่องจักรที่เคยใช้ในงานก่อสร้างถูกปล่อยทิ้ง นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพระศรีหนุหรือศรีหนุวิลประเทศกัมพูชาในช่วง 3 ปีมานี้ อาคารร้างสูง 6 ชั้นบนถนนจามคาเช็กที่อยู่ไม่ไกลจากรูปปั้นสิงโตคู่สีทอง สัญลักษณ์ของพระศรีหนุวิลใจกลางเมืองเป็นหนึ่งในนั้น ทีมข่าวพบเอกสารติดไว้ด้านล่างของอาคาร เนื้อหาในเอกสารทำให้รู้ว่านายทุนชาวจีนเป็นเจ้าของอาคารหลังนี้ เนื้อหาในเอกสารลงวันที่ 3 กันยายน 2563 ระบุว่าเจ้าของที่ดินเป็นชาวกัมพูชา ต้องการให้นายทุนชาวจีนในฐานะผู้เช่าที่ดิน จ่ายค่าเช่าที่ดินที่ค้างอยู่ 2 เดือน รวมค่าปรับเป็นเงินประมาณ 230,000 บาท หากไม่จ่ายภายในเวลา 5 วัน หลังจากประกาศสัญญาเป็นอันยุติ ส่วนสิ่งปลูกสร้างและเงินมัดจำทั้งหมดจะตกเป็นของเจ้าของที่ดินทันที ชายชาวกัมพูชาคนนี้ขับรถรับจ้างมาตั้งแต่ปลายปี
ហើយ តាម ការសម្រួល
2560 เขาบอกว่าขณะนั้นสีหนุวิลมีสภาพเป็นป่า ผ่านไปเพียง1 ปี ชาวจีนเริ่มเข้ามา ที่นี่ก็มีอาคารตึกสูงเกิดขึ้นจำนวนมาก รายได้ของเขาก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่หลังจากปี 2563 ชาวจีนเริ่มลดน้อยลง เช่นเดียวกับรายได้ของเขา
កាលពីមុនមកសឹងថាបើរត់ផាសអាប់ទេសឹងតែរាប់ម៉ោងយកបងរាប់ម៉ោង
เขาเล่าว่ารายได้แตกต่างกันมากช่วงที่ชาวจีนเข้ามามากๆเขามีรายได้วันละประมาณ 100 ดอลลาร์สหรัฐ
ត្រូវ បានលុយ 30000 ក៏កប់ ក្នុងមួយម៉ោង អញ្ចឹងយើង រត់បាន ច្រើន
แต่หลังจากปี 2563 ชาวจีนเริ่มลดน้อยลง เช่นเดียวกับรายได้ของเขาที่ขับรถทั้งวันได้เงินประมาณ 14 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ฮงวานนาคผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศกัมพูชามองว่าการก่อสร้างต่างๆที่หยุดชะงักเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 กรณีรัฐบาลกัมพูชามีนโยบายปราบปรามธุรกิจพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบ รวมถึงแก้ปัญหาค้ามนุษย์แรงงานผิดกฎหมาย และอาชญากรรมข้ามชาติตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วเป็นต้นมานั้น ไม่มีผลให้นักลงทุนจีนทิ้งสีหนุวิลอย่างที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกต แต่เป็นการพักการลงทุนชั่วคราว
ចំណុចហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បន្ថែមទៀតអញ្ចឹងហើយបានយើងសង្កេតឃើញ
เขาบอกว่าขณะนี้นักลงทุนเจอปัญหาวิกฤตโควิด
បញ្ជាក់ ទី 1គឺ គេកំពុងតែកសាង
-19 ทำให้ลงทุนไม่ได้
បាទ
แหล่งเงินทุนลดลง
មិនទាន់ ចង់
รัฐบาลกำลังศึกษาปัญหานี้เพื่อหาทางออกให้ทุกฝ่าย ทั้งเจ้าของที่ดินและนักลงทุน หากหาทางออกได้โครงการก่อสร้างต่างๆกว่าพันแห่งที่ค้างคาอยู่อาจเดินหน้าต่อไปได้
ជីវកម្ម ផ្សេងៗ ជាច្រើន ដែល គ្រោងនឹងមាន បន្តបន្ទាប់នៅខេត្តព្រះសីហនុ។
<laughs> ปัจจุบันโรงแรมบางแห่งในสีหนุวิลยังเปิดให้บริการตามปกติ เช่นเดียวกับคาสิโน จังหวัดพระสีหนุอยู่ติดทะเลทางตอนใต้ของกัมพูชา ถูกปักหมุดให้เป็นเมืองยุทธศาสตร์ในโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ซึ่งเป็นนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจีน ส่งผลให้นักลงทุนจากจีนหลั่งไหลมาที่สีหนุวิลตั้งแต่ปี 2560 แม้จีนกับกัมพูชามีเป้าหมายพัฒนาสีหนุวิลให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งและเมืองอุตสาหกรรม แต่ภาพลักษณ์ของที่นี่กลับถูกมองว่าเป็นเมืองสำหรับนักพนันและสแกมเมอร์
ក៏ប៉ុន្តែបើតាមរយៈការអង្កេត របស់ខ្ញុំ ស្រួល
ผู้อำนวยการสถาบันความสัมพันธ์เศรษฐกิจระหว่างประเทศกัมพูชายอมรับว่าการลงทุนมีทั้งผลดีและผลเสีย
ឃើញថា យើង មានផល ប្រយោជន៍ច្រើនជាង។
แต่มีผลดีมากกว่า ส่วนผลเสียที่เกิดขึ้นอย่างเช่นการลักพาตัว ความไม่มั่นคงภายในประเทศ รวมถึงยาเสพติด เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องจัดการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้น เมื่อดูจากแผนที่รอบประเทศไทยเห็นได้ว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เกิดขึ้นในกัมพูชา ทั้งสีหนุวิลและโครงการดาราสาครบนเกาะกง ต่างอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของ BRI และทั้งสองแห่งถูกจับตาในฐานะที่ตั้งของกลุ่มอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ขณะที่เมืองใหม่ครบวงจรในรัฐกะเหรี่ยง ประเทศเมียนมาอย่างเมืองชเวโกโก โดยทุนหยาไทย IHG เมืองใหม่หวันหยา โดยนักลงทุนคาสิโน และพนันออนไลน์ที่ย้ายมาจากสีหนุวิล รวมถึงเขตอุตสาหกรรมไซซีกังของไอ้ฟันหลอ หรือหวานคอกคอย อดีตหัวหน้ากลุ่มอาชญากรรมระดับโลก 14K ล้วนอยู่บนพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจตามโครงการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งเชื่อมต่อกับจุดยุทธศาสตร์ของ BRI ด้วยเช่นกัน บทวิเคราะห์จาก Global Initiative Against Transnational Organized Crime ระบุว่า กลุ่มอาชญากรที่แฝงตัวมากับนโยบายการค้าการลงทุนข้ามชาติทำให้เขตเศรษฐกิจพิเศษในจุดยุทธศาสตร์หลายแห่ง กลายเป็นเส้นทางการค้าสิ่งผิดกฎหมาย การฉ้อโกง การฟอกเงิน รวมถึงอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ และทำให้แบรนด์ BRI ของจีนกลายเป็นเครื่องมือกลุ่มทุนจีนสีเทา ใช้หาประโยชน์เพื่อสร้างความมั่งคั่ง อย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่รอบประเทศไทยในขณะนี้ ประภัสสิทธิ์ ภัทรสิริชัยศิลป์ ไทย PBS รายงาน